อ้อย กาญจนา จินดาวัฒน์นักแสดงรุ่นใหญ่เสียชีวิตด้วยวัย หกสิบเอ็ด ปี กลายเป็นเรื่องช็อกวงการบันเทิงอีกครั้งหลังจากทราบข่าวการเสียชีวิตของอ้อย กาญจนา จินดาวัฒน์นักแสดงรุ่นใหญ่วัย หกสิบเอ็ด ปีซึ่งได้เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาทั้งนี้ครอบครัวมีกำหนดการรดน้ำศพที่วัดมงกุฎกษัตริยารามราชวรวิหารในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเวลา สิบห้านาฬิกาสำหรับประวัติของนักแสดงมากความสามารถอ้อย กาญจนา จินดาวัฒน์นั้นเป็นลูกคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องสี่คนเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่โรงพยาบาลมิชชั่น จังหวัดนครปฐม แต่มาโตในกรุงเทพ ด้านชีวิตครอบครัวได้สมรสกับสาธิตรอดเกิด สจวตการบินไทย ซึ่งรักกันมายาวนาน ตั้งแต่ทั้งคู่ยังเรียนมัธยมปลาย และต่างเป็นรักแรกของกันและกัน โดยมีบุตรสองคน เป็นชายและหญิง ซึ่งลูกสาวคนโตคือ เพลงภัตพรศรีบุญเรือง หรือชื่อเดิม กวิตารอดเกิด ปัจจุบันได้กลายเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด กาญจนาจินดาวัฒน์หรืออ้อย เริ่มเรียนหนังสือที่โรงเรียนราชอุปถัมภ์ จากนั้นก็ย้ายมาโรงเรียนผดุงดรุณี และยังเป็นรุ่นน้องของปุ๊อัญชลีจงคดีกิจ นักร้องชื่อดัง ต่อมาก็ย้ายมาอยู่โรงเรียนมัธยมสาธิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร และเรียนในระดับมหาวิทยาลัยที่คณะมนุษยศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยอ้อย กาญจนาเข้าวงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณาผ้าอ้อม เซลล็อกซ์ ต่อมาก็ถ่ายแบบแฟชั่นในนิตยสารต่างๆ เริ่มจากเล่มแรก คือนิตยสารดิฉัน หลังจากนั้นก็มีงานถ่ายแฟชั่นขึ้นปกตลอด สลับกับการถ่ายโฆษณาอยู่พักใหญ่ หลังจากนั้นก็ได้รับการติดต่อจากหม่อมเจ้าทิพยฉัตรฉัตรชัย ขอให้ไปเล่นหนังให้ในเรื่องเคหาสน์สีแดง แต่ได้ปฏิเสธไป เพราะกลัวเรียนไม่จบ ต่อมาแจ๊สสยามเข้ามาติดต่อให้แสดงหนังเรื่องกตัญญูประกาศิตก็ได้ปฏิเสธไปอีก เพราะพ่อห้าม สุดท้าย อ้อย กาญจนาก็ใจอ่อน ตัดสินใจรับการแสดงละคร เพราะสมัยก่อน การละครจะถ่ายแต่ในห้องส่งของสถานี ไม่ต้องออกต่างจังหวัด เหมือนกับการแสดงภาพยนตร์ และประสบความสำเร็จกลายเป็นหนึ่งในนางเอกชื่อดังของยุค ตั้งแต่เข้าวงการในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อ้อย กาญจนาจินดาวัฒน์มีผลงานที่สร้างชื่อมากมาย อาทิ อีสา ด้วยรักและผูกพัน นาคี ขมิ้นกับปูน ยุทธการปราบเมียน้อย ด้วยเนื้อนาบุญ เจ้าสาวของอานนท์ สามีตีตรา คมพยาบาท เป็นต้น โดยผลงานละครเรื่องสุดท้ายคือ หนี้เสน่หา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางช่องวัน